สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางกันยกร วงษ์ไม่น้อย เป็นครูผู้สอน ห้องเรียนพัฒนาศักยภาพ ส่งต่อเรียนร่วมศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดกาญจนบุรี วันนี้จะมานำเสนอการใช้สื่อ ซึ่งสื่อนี้มีชื่อว่า สื่อเรื่องการเรียนรู้จำนวนตัวเลขและการแทนค่าของตัวเลขนะคะ จุดประสงค์ของสื่อนี้ก็คือ หนึ่ง เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กในการใช้ตาผสานกับมือนะคะ สอง ด้านทักษะวิชาการในเรื่องของจำนวนตัวเลขและการแทนค่าของตัวเลข สาม ฝึกให้นักเรียนมีสมาธิจดจ่อกับงานที่ทำนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาสอนสื่อกันนะคะ เริ่มจากการสอนสื่อด้วยจำนวนตัวเลขก่อนนะคะ ก็เริ่มจากเลขหนึ่งนะคะหนึ่งนะคะ ต่อไปเลขสองนะคะ
สอง
สองนะคะ ต่อไปเลขสามนะคะสามนะคะ
สาม
ทีนี้ครูก็จะให้นักเรียนหยิบจำนวนตัวเลขหนึ่งถึงสามนะคะ ดูว่านักเรียนจะหยิบจำนวนตัวเลขถูกหรือเปล่านะคะ อ่ะ ให้นักเรียนหยิบเลขหนึ่งค่ะ
หนึ่งค่ะ
ค่ะ ต่อไปเลขสองค่ะ
สองค่ะ
ค่ะ ต่อไปเลขสามค่ะ
สามค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ ในเมื่อนักเรียนรู้เลขหนึ่งถึงเลขสามแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาแทนค่าจำนวนกันนะคะ อันนี้เลขหนึ่งนะคะ ก็จะแทนค่าจำนวนด้วยหนึ่งอันนะคะ หนึ่ง ต่อไปนะคะ เลขสองก็จะแทนค่าจำนวนด้วยสองอันนะคะ หนึ่ง สองนะคะ สอง ต่อไปนะคะ เลขสามนะคะ ก็แทนค่าจำนวนสามอันนะคะ ก็จะหนึ่งนะคะ สอง สามนะคะ สามนะคะ ทีนี้นะคะ ก็จะให้นักเรียนลองแทนค่าจำนวนเลขหนึ่งถึงเลขสามดูค่ะ ให้นักเรียนเริ่มแทนค่าจำนวนเลขหนึ่งถึงเลขสามค่ะ เลขหนึ่งค่ะ
หนึ่งค่ะ หนึ่งค่ะ สอง หนึ่ง สองค่ะ
ค่ะ
สาม หนึ่ง สอง สามค่ะ
ค่ะ ค่ะ สื่อชิ้นนี้นะคะ จะมีเกณฑ์การวัดการประเมินผลนะคะ คือนักเรียนสามารถแทนค่าจำนวนตัวเลขได้นะคะ อย่างน้อยสามครั้งขึ้นไปนะคะ ถึงจะถือว่าผ่านเกณฑ์นะคะ และสื่อชิ้นนี้หวังว่าผู้ปกครองจะสามารถนำกลับไปสอนบุตรหลานที่บ้านได้นะคะ ขอบคุณค่ะ